플라유드 캔 소차.
Plywood pen socha.
โยซานลายศคันไอจอ
พูดไม่พร้อมเฉย สามวละกัน เอ้า โอ้ โหอีพีหน้าทำชาวก้อยชากันลาว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกู มอง ไม่ได้ โซโลตุกุย
İla YouTube Can Hoha.
เยอะเยอะเยอะจานโอจ้ะ
İla YouTube Can Hoha.
น่าจะจานโอจ้ะ
Ayut.
ประยุทธ์ เอา โอ้โห โคตรชอบเลยไอ้ตะกุกกังโอชาน มาทาอีละกัน
Zocha yut can zocha.
ฉันโชชาค่ะฉันโชชา แคนาดา
You can.
ยูเชียน
You can.
ยูชัน
Plywood pen.
พอยูเชน เร็วไปเปล่า เมาลี่มาก เอา โอ้มันจะพร้อมสักคลิปไหมเนี่ย สู้ดู เอาอีกแล้วอีกแล้ว เดี๋ยวแบนเลย ไม่เอาอ่ะ บ๊ายบาย <laughs> ใช่
ปลายุทธจันโอ
ปรายุชันโอ ญี่ปุ่น
プラユーススカンクチャ。プラユーススカンク。
ชอบชอบชอบ
ดีคุยกับใครอ่ะ หาสาย
ฮะ ใช้แอปแปลภาษาแปลคำว่าปรายุชันโอชา มาชิโด
Bukva F ma bukva E 3 osum bukva 1 sedum bukva 1 osum bukva E 4 bukva E 0 osum bukva E 3 1 bukva 1 9 bukva E 4 ma bukva F ma bukva E 0 A bukva E 3 ma.
พ่อคำนี้โคตรยาวเลยอะ พ่อคำนี้โคตรยาวเลยอะ
Bukva F ma bukva E 3 osum bukva 1 sedum bukva 1 osum bukva E 4 bukva E 0 osum bukva E 3 1 bukva 1 9 bukva E 4 ma bukva F ma bukva E 0 A bukva E 3 ma.
คำว่าปรา ยุจันโอชา
เฮ้ย
Bukva F ma bukva E 3 osum bukva 1 sedum bukva 1 osum bukva E
นี่มัน คืออะไร
เอาไว้ลงคลิป
4 bukva E 0 osum bukva E 3 1 bukva 1 9 bukva E 4 ma bukva F ma bukva E 0 A bukva E 3 ma.
ดีจะลงคลิปเพื่อนๆบอ กว่าดีไม่ ลงคลิปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลงคลิปเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับที่เพื่อนอยากให้ลง
Lajus Genksocha.
ยังไม่รู้เลยเพื่อนอยากให้ลงแนวไหนก็ลงแนวนี้แหละค่ะ
Playut Kenxucha.
ค่ะ you can เข้าค่ะ เตระกูมาก
Layut Ken.
ประยุทธ์จันทร์
Jocha UKHKH can Jocha.
โอ้นี่โคตรสั้นเลย <laughs> ไปแล้วเด้อ